คนวันนี้เราจะมาเล่น map อันนี้กันนะคะ map วิ่งฝันร้ายนั่นเอง นะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่นดูนะ ก็คือไม่มีอะไรทำอ่ะ แต่แบตเหลือประมาณ19แล้ว แล้วเดี๋ยวเราเล่นกันดีกว่าไป ทุกคน นานมากอ่ะ กว่าจะถึง งั้นเดี๋ยวเราทำแบบนี้ก่อนแล้วกัน ไป เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกับเพ เพื่อแล้วกันนะ นี่มัน เฮ้ยเร็วจังเลย ทุกคน มันตามมา โอเคตอนนี้มันก็วิ่งหนีไปแล้วนะคะทุกคนเนอะ เราจะเล่นแบบนี้ก็แล้วกันนะ คือว่าเรากลัว <laughs> ไหนดูซิ อ้าวเพื่อนๆหายไปไหนกันหมดมานี่มานี่กับฉันหน่อยสิ เอ้ยมากับฉันหน่อยสิ เราจะซูมแบบนี้นะหรือว่าเราจะทำแบบนี้ ทำแบบนี้ดีกว่าง่ายสุด จะได้เห็นว่าตัวไหนมาบ้าง อะไรมันมา ว้ามันมาจริงด้วยได้ยินเสียงไหมทุกคน ว้ามันมามันมามันมา โอเคเสียงหายไปแล้วทุกคน โอเคแล้วก็จะเดินเดินเดินไปนะ เสียงอะไร เสียงอะไร ช่วยผมด้วย กลัวยืนอยู่กับเพื่อนคนนี้แล้วกัน อ๋อ เปิดไฟ ไหนโอ้โหเราวิ่งหนีกันทำไมโอ้ยกลัว คนเรากลัว เรากลัว กลัวแล้วทุกคนกลัวแล้วกลัวแล้วเนี่ย ตอนนี้ เสียงอะไรอะ เสียงอะไร อ๋อเสียงบันไดลง ไม่ใช่เสียงลิฟต์ลงลิฟต์แบบใหม่อะ แล้วทำไมเสียงมัน เป็นแบบนี้ล่ะขอหนีก่อนแล้วกัน โอเคเสียงหายไปแล้วนะทุกคน น่ากลัวสุดๆเลย แป๊บ ผมเข้าปาก โอเค โอ้ยน่ากลัว ไหนมันรวมตัวอะไรกันตรงนี้ อันนี้อะไรอะไข่เหรอไข่ใส่ลุง ว้าย เอาตายเลย อ๋อมันมีลมหายใจข้างล่าง โอ้โหตายเลยทีนี้โอ้ย เล่นใหม่และอะไรเนี่ยบริจาคเหรอ ยาวอะ ไม่มี Robux ด้วย เราลงก็แล้วกันนะโว้วิดิ้งดึงมาก โอเคเราต้องไปตามลูกศรใช่ไหม โอเค เราวิ่งหนีกันทำไมอ่ะ เฮ้ยอยู่ด้วยดิอยู่ด้วยอยู่ด้วย วิ่งหนีอะไรกันน่ะ วิ่งหนีอะไรกัน วิ่งหนีอะไรกันน่ะ ตัวอะไรมา ตัวอะไรมาเสียงอะไรอ่ะเสียงว้ายมันมาแล้วทุกคนเห็นป่ะ เมื่อกี้ ตาขาวๆว้ายน่ากลัว เดี๋ยวเสียงมัน มันมาแล้ว มันมา อ๋อมันไล่ มันไล่อ่ะ ไปทางไหนทางดึงสิ โอ้ stamina จะหมดแล้ว stamina จะหมด stamina จะหมด โอ้โห ตายแน่ๆ ตายเลย ทุกคนตายเลย <laughs> ตายเลยอ่ะ เล่นใหม่ เล่นใหม่ก่อนเล่นใหม่ เล่นใหม่เล่นใหม่นั่นแหละเล่นใหม่ ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ คนน่ากลัวตัวนี้เมื่อกี้สตีฟเหรอเมื่อกี้หน้าคล้ายๆป่ะ มาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวมันมาทางไหน มันมาทางไหน มันมาทางไหน โอ้ยเลิกกลัวเลยเนี่ยไม่อยากเล่นแล้วแต่ก็ต้องเล่นให้ เฮ้ยนี่จุดเกิด monster นี่หว่าไม่เอาแหละไม่เอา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  เอ้ยนี่ก็จุดเกิด monster ฮ่าไปด้วย แล้วด้วย โอ้ยชนทำไมแล้ว น่ากลัว เมื่อกี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้เลยไปตามลูกศรเร็วหัวเหลืองหัวเหลืองมานี่หัวเหลือง หัวเหลืองไหน อ๋อนี่ทางตันมาทางนี้ ทีนี้เราจะไปตามลูกศรอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมานี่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  เราจะไปตามลูกศรกันนะให้ติดอ่าง ติดอ่างจริงนะเนี่ย ไม่ได้โม้อุ้ยมาเร็วเรากลัว โอ้ทำไมมันมืดจังเลย เอาละเอาเพื่อนหาย หายไปไหน เอานี่ไงทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้นะคะอ้าวมีแค่ตุ๊กตานี่นา อ้าวตุ๊กตาอย่างเดียวเหรอ โอ้ยทำไมทิ้งเราไว้คนเดียวอย่างนี้โอ้ยน่ากลัว เราจะไปตามหาเพื่อนก่อน ว่าทำไมมันเบลอจังเลย ดูอุ้ยอ๋อหวัดดี เฮ้ยมากับฉันหน่อยสิเอาไปไหนแล้ว เอาสรุปทางไหน มานี่มานี่เดี๋ยวโอเคเราเจอเพื่อนแล้ว เราเจอเพื่อนไป อ้าวทางตันเหรอโอเค โอ้ยมันเบลอมันเบลอโอเคได้ เสร็จแล้ว โอ้ยเดินไปไหนแล้ว นี่เราด้วยดิ เราด้วย stamina หมดปิดแป๊บ เสียงไรนี่ มันคือเสียงอะไรแล้วเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เอาอยู่นี่ เอาไปไหนแล้วเอามันเนี่ย เอาหวัดดีเจอเพื่อนอีกหลายคนเลย ไหนดูซิเอาหวัดดีหัวเหลือง น้องหัวเหลือง ไหนดูแซ่ ดิ เราลองไปตรงนี้ดู ดี กว่า อุ้ยหัวชมพูดีดี วิ่ง ไป ไปให้ไกลที่สุด ลากมาหาเพื่อน มันตามมา โอเคมันไม่ตามแล้วโอ้ย stamina จะหมด น่ากลัวอันนี้หมูเหรอ หมูโต หรือหมูอะไรเอ่ย หมูไรนี่ ใจเกเร ใจเกเรนะไปหาเพื่อนตรงนู้น อะไรมาอีกแล้ว ตัวอะไรเสียงอะไร เสียง มันลากมาทางแสงเลเซอร์ดิ เมื่อกี้ตกใจเลยเสียงเลยไม่รู้ ตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อนเมื่อกี้ตัวอะไรขาวๆจำไม่ได้ มีเสียงอะไรอ่ะ มีเสียงอะไร เตรียมกดวิ่งเลยเตรียมกด เอามาทางนี้ดีกว่า อุ้ยชนทำไมเราตกใจอ๋อเพื่อนมากับหนูหน่อยดิ มีเสียงอะไรอีกแล้วอ๋อเสียงนะโอ้ยเกือบโดนทับตัว อ้าวขึ้นไปแล้วโอเค อ่ะช่างมันเถอะนะ ไปทางนี้ดีกว่าโอ้ยมีที่ให้หลบแอบด้วยอ๋อถ้าเราแอบมันจะมี ไอ้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เลยจะทำให้เราตายได้โอ้เฮ้ยออกมาก่อนสิ นี่ไง มันก็จะเป็นแบบนี้ฉันรู้แล้ว โอเคเอารถชนทำไมเราตกใจ เฮ้ยไม่มากับหนูอ่ะ ทำไมไม่มีใครมากับหนูเลยอ่ะ ทำไมไม่มีมากับหนูเลย หนูหน่อยสิ สวัสดีจ้ะพี่ ว่าทำไม ฮะ ไม่น่าเลย โดนทับตายแบบเพื่อน เมื่อยแหละ สวัสดีจ้า ไปทางนี้กันดีกว่าไหม เปิดไฟแฟลชด้วยปะ ว่าทำไมภาพมันไม่ชัดเนี่ย เดี๋ยว ได้ละ เสียงอะไร เสียงอะไร ซิกโอโอ้ย พี่ทำอะไรอะ ตัวมาไล่อะ โอ้โหมันตามมาตัวเบลเลอร์เลย ว้าย ว้าย stamina จะหมด stamina จะหมดว้าย หาที่แอบเจ็บเจ็บ อ๋อไม่มีไม่ โอ้ยอ้าวลืมดู โอ้ย ตายอีกแล้วมันไปไม่พ้นน่ะ โอ้ย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายไม่ไหวกับเกมนี้จริงๆเลย